ครับสวัสดีครับ
ตลาดหุ้นไทยตีกลับมาแล้ว
ครับ แต่หุ้นรายตัวจะขอดูก่อนนะครับ ว่าฟื้นตามหรือเปล่านะครับ ก็ตัวหุ้นรายตัวอาจจะยังไม่ค่อยฟื้นนะครับ เพราะว่าลักษณะของการดีดตัวเป็นเป็นลักษณะของการดีดตัวในหุ้นขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็หุ้นที่ดูในสัปดาห์นี้เนี่ยก็เป็นขนาดกลางนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ข้อดีของการยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เป็นสัญญาณว่าตลาดนะครับน่าจะมีโอกาสลุ้นขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ กับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ได้ครับผม
ด้วย pattern ตัวไหนที่ขึ้นไปหกสิบกับแปดสิบคะ
ก็เป็นลักษณะของการดีดตัวนะครับที่แนวรับสำคัญแล้วก็กลับขึ้นไปเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันครับผม
อืมค่ะโอเค ดีดไหมล่ะ
ก็ก็ดีดแล้วนี่ครับก็ดีดแล้วครับก็ดีดแล้วครับ
โอเคโอเคดีดแล้วก็คงไม่กลบต่อนะ
ก็คง ในแง่ของการย่อคือวันนี้มันมีแรงขายทดสอบมาตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ รับอยู่นะครับก็เลย มีแรงไล่ขึ้นมาในช่วงบ่ายนะครับก็พรุ่งนี้คงลุ้นทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดได้ครับผม
ค่ะโอเคทีนี้คุณจะแนะนำเมื่อเช้าต่อเนื่องค่ะ
เมื่อเช้านะครับจะเป็นตัวของล็อกเล่นะครับก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาในช่วงสั้นนะครับแต่ว่าผมมองว่าภาพใหญ่ของเขาดูดีนะครับก็ น่าจะลุ้นนะครับทดสอบแถวแถวห้าบาทนะครับแล้วก็ถ้าย่อลงมาที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ กับ สี่จุดหกศูนย์ นะครับคนที่ยังไม่ได้ซื้อผมคิดเป็นแนวรับนะครับสำหรับคนที่สนใจล็อกเล่นะครับเพราะภาพระยะยาวดูดีครับผม
ค่ะ เห็นเขาบอกว่ามันเป็น overbought แล้วนะ
เป็น overbought ในช่วงสั้นนะครับแต่ว่าในแง่ของจังหวะผมมองว่า overbought เป็นการเข้าซื้อที่แข็งแรงครับผม
เอ๊ะมันเทคนิคอะไรคนละสำนักกันเนี่ย
อ๋อใช่ครับเพราะว่าในแง่ของการตีความมันตีความได้หลายแบบแต่ overbought ในในในไอเดียผมผมคิดว่ามันเป็นแรงซื้อมากๆเข้ามาครับผม
โอ้ค่ะค่ะอีกเจ้าหนึ่งอ่ะแล้วคำแนะนำตัวอื่นค่ะวันนี้
ครับ อะไรนะครับ
คำแนะนำตัวอื่นแล้วคะ
ตัวอื่นนะครับตัวที่มีสัญญาณฟื้นตัวนะครับกลับเข้ามานะครับอาจจะเบื่อนะครับตัวนี้ถ้าพูดชื่อไปแต่ว่า
ให้ทายไหม
ดู
ตัวไหนฮะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ทายไหมทายไหม เอวีเอ
ได้เลยครับได้เลย
วี
อ๋อไม่ใช่ครับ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 
โอ้ ค่ะ ตัวไหน
ยิ่งกว่านั้นอีกครับถ้าพูดชื่อไป
แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
ตัว ใช่เลยครับใช่เลยครับใช่เลยครับ
โอ้ ยดอ
ครับคือแจ๊สนะครับเป็นลักษณะของการเอ่อเปิดทิ้งแก็บลงมานะครับด้วยตัวของ เอ็กซ์ ดี นะครับแล้วก็การย่อลงมาเนี่ยมีการดีดตัวที่ เหนือโลเดิมที่เคยทำไว้นะครับที่ หกจุดห้าศูนย์ นะครับก็ดูแล้วนะครับมีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปเหนือเจ็ดบาทแล้วก็ในช่วงสักประมาณสัปดาห์นะครับอาจจะได้ลุ้นเจ็ดบาทห้าสิบครับผม
แจ๊ดนะคะราคาที่ตกเตี้ยมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณเมื่อเช้าใช่ไหมคะหกบาทหกสิบใช่ไหมคะแล้วก็ดันขึ้นมาหกบาทเก้าสิบ
ครับ ใช่ครับเป็นลักษณะของการยืนยันสัญญาณกลับตัวนะครับในทางเทคนิคครับผมแล้วก็
ตัวที่ ตัวต
ครับผมั
วที่ยืนยันคือเอ่อตัวเครื่องมือไหนคะ
ในรูปแบบของแท่งเทียนนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นลักษณะของการดีดตัวเหนือโลเดิมวันนี้สามารถดันขึ้นมาปิด ปิดเหนือราคาเปิดได้นะครับก็ถือว่าเป็นแรงซื้อต่อเนื่องก็น่าจะยืนยันในแง่ของจุดต่ำสุดของแจ๊สครับผม
อ่าคุณผู้ชมที่ตามเทคนิคแจ๊สเพราะแจ๊สนี่เอาพื้นฐานมาคุยก็ไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะฮะ
พื้นฐานนะครับหลังจาก เอ็กซ์ ดี นะครับ ซีไอ
ค่ะ
เอ็ม บี นะครับให้ราคาเป้าหมายไว้ที่เกือบเกือบเก้าบาทนะครับหลัง
โอ้แม่เจ้าหกบาทเจ็ด
เอ็กซ์ ดี นะครับก็เคยบอกว่าก่อน เอ็กซ์ ดี นะครับก็ประมาณเก้าบาทนะครับ เอ็กซ์ ดี ฟรีมาแล้วนะครับก็คิดว่ายังไปได้นะครับสำหรับตัวของ Fundamental ของ แจ๊ส ครับผม
อ๋อค่ะเพราะว่าเรามองว่าเก้าบาทใช่ไหมตอนนั้นอืม
ครับ ใช่ครับแล้วก็ เอ็กซ์ ดี ฟรีเรียบร้อยนะครับไปเก้าบาทด้วยนะครับตอนนี้ย่อลงมาก็ราคาเป้าหมายนะครับของ แจ๊ส นะครับในปีหน้าก็ยังมองเก้าบาทนะครับประมาณ
ค่ะ
แปดจุดเก้า นะครับเกือบเก้าบาทก็ยังน่าสนใจอยู่ครับผม
เอา เท่าเดิมเท่ากับราคาปีห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านี่ราคาเก้าบาทไม่เลิกเลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าในแง่ของการประเมินนะครับ value ของเราเนี่ยเราไม่ได้เอาตัวเรื่องของการ จ่ายเงินปันผลในตัวของ
ค่ะ
Infrastructure Fund เข้ามาใส่นะครับก็ได้ฟรีๆมาแล้วอะครับผมคิดว่าตรงนี้ยังน่าสนใจนะครับในแง่ของ
ค่ะ อ๋อ โอ้ไม่ฟรีหรอกได้ตั้งสามบาทไม่ขายเอาปันผลบาทห้าสิบ
ก็ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่คิดว่าจุดต่ำสุดของเขาน่าจะผ่านไปแล้วนะครับผมครับ
ลงไปหกบาท ค่ะค่ะอ่ะแจ๊ดแจ๊ดจงดีเป็นดีอยู่ดีนะแจ๊ดนะ
ครับ
เอออย่าทำอะไร
แล้วก็ตัวที่ตัวที่แนะนำไปนะครับขออัปเดตนิดนึงตัวของ
ค่ะ เชิญค่ะ
วี ที อี นะครับที่ดูในช่วงเช้าก็
ค่ะ
วันนี้เป็นหน้าของการดีดตัวขึ้นมาพักนะครับแล้วก็ยังสามารถยืนเหนือ สามจุดหนึ่งศูนย์ ได้นะครับแนวโน้มยังลุ้นขึ้นต่อนะครับทดสอบ สามจุดสี่ศูนย์ นะครับสำหรับตัวของ
อืม
Vintage นะครับแล้วก็ดู จุดคัดลอสไปนิดนึงนะครับผมให้จุดคัดลอสลึกหน่อยนะครับที่ สองจุดเก้าศูนย์ นะครับที่เส้นสองร้อยวันครับผม
อืมสองจุดเก้าศูนย์นะคะ
ใช่ครับ
วี ที อี โอเคหมดย่างคะวันนี้
ครับก็ ตัวของ ที อาร์ ซี กับ ที ยู เอฟ เป็นลักษณะของการเปลี่ยนออกด้านข้างแต่ว่าแนวโน้มยังลุ้นขึ้นต่อได้นะครับก็ยังคิดว่ายังสามารถถือลุ้นได้นะครับเพราะว่าตลาดเป็นลักษณะของการดีดตัวนะครับต่อเนื่องครับผม
อืม อืม ค่ะค่ะอ่ะต่อไปฟิวเจอร์ละค่ะ
ฟิวเจอร์นะครับฟื้นขึ้นมาทดสอบ หนึ่งพัน กับสิบจุดนะครับแต่ว่า กลับขึ้นมาได้ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะลุ้นขึ้นต่อนะครับ หนึ่งพัน
ยี่สิบ
สิบห้า ถึงหนึ่งพันยี่สิบ
อ๋อสิบห้า
นะครับถ้ามีกำไรแล้วก็มี
ค่ะ
Open Long ต่ำกว่าระดับ หนึ่งพัน ตรงนั้นเป็นจุด Take Profit ก่อนนะครับเพราะว่าตัวของ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยเส้นสองร้อยวันอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ อาจจะขึ้นไปทดสอบแล้วก็อาจจะย่อในช่วงสั้นก่อนครับผม หนึ่งพันสิบห้า
อืม
ถึง หนึ่งพันยี่สิบ เป็นจุด Take Profit คนที่มี Open Long ครับผม
ทองคำค่ะ
ตัวของราคาทองนะครับก็ ถ้าย่อลงมาใกล้ๆ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับคิดว่ารอให้กระแทกอีกสักทีหนึ่งนะครับตรงนั้นค่อยเป็นจังหวะ Open Long นะครับก็อาจจะย่อลงมาอีกสักช็อตหนึ่งนะครับแนวต้านยังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ นะครับถ้ากลับขึ้นไปได้ในช่วงสั้นก็อาจจะได้ลุ้นแถวๆ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับแต่ว่าทองในแง่ของจังหวะอาจจะมีกระแทกอีกสักช็อตหนึ่งแล้วก็น่าจบ bottom ครับผม
ค่ะ ได้ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะเป็นรายละเอียดคุณ